อึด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 โอ้ยเนาะ ลุกไหวปะเนาะลุกไหวปะเนาะเอาเอาเอา แล้วลุกแล้วลุกแล้ว
สามหกหนึ่งครับ
ลุกแล้วแม่ลุกแล้ว
ถ้าจะไม่ผิดนะในสายฝน
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วเอ้ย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 
แล้วก็วันนั้นวันนั้นวันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมา
โอ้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  ดูครับดูครับ สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลครับ เอ้ยเฮ็ดยังแล้วเฮ็ดยังแล้วเอ้ย หลับหรือเปล่าเนี่ย
ขนาดว่าเราเอาขี้ไปไว้ตรงนั้นนะฮะ
หลับหรือเปล่านี่
เราเอาขี้ไว้ตรงหลุมตัวเดียวโอ้ยอย่านอนทับขี่เสือมา
เฮ้ย หลับแล้วหลับแล้วแม่แม่เพิ่ง
สัญญาณภาพชัดเจนครับผม
หลับครับหลับหลับ
ก็ดีไงมากินแทนเหล้าได้คุณแม่ไม่ได้เมาอย่างนั้นนี่ครับคุณแม่
เมาปวดหัวแบบนี้ เมาอาเจียน เฮ้ย ดูหางดีก็ยืนเฝ้านะครับยืนเฝ้าลูกชาย ขุดหลุมเราก็ไปนอนนะครับผมขุดหลุมเราก็ไปนอนอยู่ในหลุมเจ้าของโอ้ยเนาะ เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน เอส อึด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 โอ้ยผมไม่ไหวแล้วพ่อผมไม่ไหวแล้ว
ไลค์แชร์ด้วยครับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
ลุกไม่ไหวแล้วลุกแล้วอึด อึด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 
นะครับ
โอ้ยเนาะ ลุกไหวปะเนาะลุกไหวปะเนาะเอาเอาเอา อาบน้ำเสร็จก็นอนเกลี่ยขี้ดินนะครับผมประมาณนี้ครับคุณแม่ บ่มีทางตัวดำครับผมยากนะครับ ที่จะให้มิ่งตัวดำเนี่ยก็คือนานๆ นานๆเสียนเทีย เอาเอา เป็นความสุขของ ช้างนะครับผมก็คือ ได้อาบน้ำได้ถูต้นไม้ได้เล่นโคลนนะครับผมเล่นขี้ตมเล่นขี้ดินนี่ครับเป็นความสุขนะครับผม
แม่น้ำท่วมยังแม่
เราก็ ปล่อยเขาเล่นนี่สิครับปล่อยเขาเล่นแบบ มีความสุขนะครับผมสินี่ ก็คือถ้าเวลาเราใส่ชุดเวลาออกงานจังซี่เราจัง เราจังสิบ่ให้น้องนอนเล่นจังซี่เพราะว่าชุดเรามันสิเปื้อนเราสิบ่หล่อคือเขาดูดูดูขุดหลุมขุดหลุมเล่นน่ะกับแม่น่ะ เราก็เอา อึนะครับมาใส่ไว้บ่ให้เพิ่นเล่นแต่เพิ่นก็มาเล่นนะครับผมขุดนี่เป็นหลุมหมดนะครับผม ช่วงนี้ก็ดินก็หายากนะครับผมจะฟ้าวไปขุด
อ๋อครับผมดีครับคุณแม่นะครับผม
ถ้ามีดินเราก็สิอยากเอามาถม
บ้าน บอกว่าสั่นขึ้นมา
นี่เห็นเป็นโนนจักหน่อยเวลาฝนตกมาน้ำมันสิบ่ได้ไหลไหลมานี่นะครับเพราะว่าอันนี้เราก็เอาดินมาใส่มันก็เป็นโนนเก่านะครับเป็นโนนเป็นหยัง เอ้ยเนาะเอา นอนแล้ว เอา ตัวก็เมามากครับเอ้ยอึดอย่าตดเด้ออย่าตดเด้อหำอย่าตดเด้อแม่แม่เบิ่งอยู่เด้นี่อย่าตดเด้อโอ้ยเนาะกลัวอย่างเดียวครับกลัวตดออกมาครับนั่นน่ะตอนนี้น้องก็ยังกินนมแม่อยู่นะครับบ่ทันได้เป็นบ่าวนะครับผมยังกินนมแม่อยู่กะว่าออกพรรษานี่นะครับผม
นะครับผมตรงนี้นะฮะ
สิให้น้องมิ่ง
ตอนนี้เรารอหญ้านะครับลุงหญ้า
ออกเฮียนออกเฮียนออกซ่านเอ้ยขึ้นเลย
รอหญ้า ได้ได้นะครับผมตรงนี้
เหมือนเราจะไปอยู่บ้านผู้สาวเลยให้ออกเฮียนออกซ่าน
ก็ หญ้าได้นะครับผม
มื้อเนาะ
ก็มีต้น
หางดีกะแม่นาย
ขนมกล้วยนะครับผมตรงนี้ มีกล้วยมีอ้อย
เศร้ากินแล้วนายแม่ผลิตน้ำนมบ่ไหวแล้ว
แล้วก็มี หญ้า
ตัวตัวนี่ประมาณครึ่งหนึ่งของแม่หางดีนะครับผมหางดีก็
เพราะว่าหญ้า
ไม่ใช่ว่าไม่สูงครับ
อะไรด้วยนะครับ
ตัวตัวจ้าพากันไปขุดขี้ดินถอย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 เลยถอยเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยอย่าไปขุดเราอ่ะตัวเล็กๆนี่หัวหน้าโจกเลยนี่พาแม่มาขุด
บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยเจ้าพระยาท่วมสูงใช่ครับคุณแม่สวัสดีคุณแม่สายฝนนะครับผมสวัสดีครับผม
เป็นหลุมเบิดแล้ว ฝั่งนี้มันช้างแดง คือช้างในที่อยู่ในหมู่บ้านช้างนี่ส่วนหลายนี่สิเป็นช้างแดงนะครับผม
รับมาเด้อรับมาเด้อเร็วเร็วเร็ วเบา
โอ้มาแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
สามหกหนึ่งครับ
ลุกแล้วแม่ลุกแล้ว
ถ้าจะไม่ผิดนะไอ้สายฝน
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วเอ้ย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 
แล้วก็วันนั้นวันนั้นวันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมา
โอ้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 
ครับบ้านพี่ดาวก็
โอ้ตัวชนะตัวชนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีบวงสรวง อ่าแม่แม่ซีให้บวงสรวงนะแบบว่าเป็นวันดีเก้าเก้าเก้า
นอนเล่นไปเล่นมาเนี่ยปล่อยลมออกทางผมป๊อดป๊อดนาทีนะครับผม
นะครับ ไปบวงสรวงและจุดธูป จุดธูปมหามงคล
โอ้โห
นะครับก็ได้เลขเหมือนกับ
บุญนะบุญนะ
ฝาโลงน้องฟิล์มเลยนะครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
แต่เป็นมันสลับที่กันนะครับ
ลุกแล้วครับแม่
ของน้องฟิล์มสามหกหนึ่งใช่ไหมแต่ฟ้าแต่ที่จุดธูปเราได้สามหนึ่งหกนะครับ
ตัวนี่โอ้โห คือ ความสูงอ่ะประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับคุณแม่
ครับตรงนี้ก็
ร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้ก็อันนี้ก็ได้ได้ได้มาอยู่
บางทีเราก็ เวลาเราปล่อยเล่นบางทีเราก็
ทีมไม่ได้ซื้อ
สิปล่อยขาโล่งแบบเล่นเล่นเลยก็บ่ได้เพราะว่าหนึ่ง
แนวทาง นะแม่ท่านใดอยากจะ
น้องเพิ่น
เสี่ยงโชค
ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
ดวง
ฝึกจังซี่นะก็คือเวลาเรียนตะเลิดเราสิบ่มีแนวจับจังซี่เราก็คือ
แม่ ทางนะ
บางครั้งเราก็
แต่พูดก็
ต้องป้องกันคือเอาโซ่ไว้นะครับผมเราก็เลยเอาโซ่ไว้แบบสั้นๆพอให้น้องแบบ
แม่ทุกท่าน
เคลื่อนไหวแบบไปซ่าขึ้นนะครับ
แม่ ลูกทองนะครับขอให้
บ่ให้เพิ่นแล่นเร็วบางเทื่อ
มันหมายเด้อคุณแม่เด้อวันนี้นะครับ
ถ้าเพิ่นวิ่งตะเลิดเราอาจสิได้
นะครับขอบพระคุณ
สามารถวิ่งเข้าไปจับโซ่จับหยังได้นะครับผมพอมีโซ่มีอะไรจับนะครับผมเออนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
แม่แอนซี่เหรอแม่แอน โอ้ใช่เหรอครับผมว้า
โอ้โหตัวแดงเลยก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็
ว จริงเหรอ อ่าคนมาเลขตรงกับผมผมเมีย
ฝากคำว่า สวัสดีครับ